ในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ กระจกเป็นแผ่นวัสดุที่สะท้อนแสงในมุมตรงข้าม แต่กระจกยังสะท้อนตัวตนของเรา โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรากำลังเปราะบาง นักจิตวิทยาพบว่าในช่วงเวลาที่เรามีความเครียดมากๆ หรือกำลังมีความเปราะบางทางจิตใจ หรือมีอาการหลอนอะไรบางอย่าง การจ้องกระจกอยู่นานๆ อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่า dissociation เป็นภาวะที่ทำให้เราหลุดจากความเป็นจริงไปชั่วขณะครับ มีวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายวิจัยที่น่าสนใจมากๆ เกี่ยวข้องกับกระจกนะครับ วิจัยหนึ่งเป็นวิจัยของ University of Milano ในปี สองพันสิบ ครับ เขาให้อาสาสมัครนั่งจ้องกระจกอยู่ในที่มืดเป็นเวลานานๆถึง สิบ นาที พบว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของอาสาสมัครเห็นเงาของตัวเองผิดเพี้ยนไป เห็นใบหน้าของตัวเองกลายเป็นใบหน้าของคนแปลกหน้า เห็นเงาวูบวาบที่ไม่สามารถอธิบายได้ครับ วิทยาศาสตร์ก็เลยสรุปว่าภาพหลอนที่เกิดขึ้นในจิตใจของคนตอนที่กำลังจ้องกระจก เขาเรียกว่า mirror hallucination ไม่ได้เกิดจากภูตผีแต่อย่างใดครับ